หน่อไม้ดองผัดเผ็ดนิดๆ ใส่ลูกชิ้นดูน่าทานมากๆ ทีเดียวเลยล่ะค่ะ เรามีหน่อไม้ดองค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าหน่อไม้ส้มด้วยค่ะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ดูค่ะ ขวดเดียวนี่ก็จุเยอะเลยเนาะ ได้มากเลยล่ะค่ะ เราแบบจะแบ่งดีไม่แบ่งดีคะเนี่ย เพราะมันเยอะมากเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำก่อนเนาะ ต้มน้ำทิ้งสักรอบหนึ่งอะค่ะ เพื่อให้แบบไม่มีกลิ่น แล้วเราก็ไม่ค่อยชอบแบบเปรี้ยวจนเกินไปอะค่ะ หม้อก็เล็กโพดเนาะ ใส่จนจะล้นเลยล่ะค่ะ ระหว่างต้มหน่อไม้เราก็ไปเตรียมลูกชิ้นก่อนดีกว่านะคะ ลูกชิ้นก็มีอยู่นิดนึงเนาะ แบ่งครึ่งดีกว่า จะดูแบบเหมือนมากขึ้นล่ะค่ะ พอลูกชิ้นเราเตรียมเสร็จเรียบร้อย เราก็เตรียมพริกต่อ พริกก็มีแต่เม็ดสีแดงๆ อาจจะเผ็ดสักนิดนึงล่ะค่ะวันนี้ แต่เราก็ชอบทานเผ็ดล่ะค่ะ หน่อไม้นี่ผัดเผ็ดๆ นี่จะอร่อยนะคะ ต้มหน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พอน้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็พอแล้วค่ะ เราก็แช่น้ำสะอาดเอาไว้ก่อนนะคะ พอแช่หน่อไม้เสร็จเนาะ เราก็มาเด็ดใบกะเพราค่ะก่อน วันนี้เราซื้อมาแค่กำเดียวก็พอค่ะ เพราะเป็นใบกะเพราแบบใบเล็กๆ มันจะมีกลิ่นหอมฉุนค่ะ ผัดหน่อไม้นี่ก็จะขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ เครื่องปรุงวัตถุดิบเรานี่ก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ หน่อไม้นะคะ เส้นสวยๆ ค่ะ ต้มน้ำทิ้งแล้วก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ เราก็กรองเอาน้ำออกได้เลยค่ะ พักเก็บเอาไว้เนาะ เวลาทำนี่จะสะดวกมากๆ เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราชอบเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมอะค่ะ แล้วเราก็โขลกพริกกระเทียมค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราก็เริ่มทำกันได้เลยนะคะ กระเทียมพริกค่ะ ผัดกับน้ำมันหอมๆ ตามด้วยลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หน่อไม้ดองค่ะ ดูค่ะนะคะ ดูน่าทานมากๆ ทีเดียวเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็เติมแบบน้ำตาลทรายสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เพราะว่าผัดกะเพราแบบหน่อไม้ดองนี่รสชาติจะต้องเข้มข้นนะคะ ถึงจะอร่อย แล้วเราก็เหยาะน้ำสักนิดนึง น้ำนี่เราก็ใส่ครกที่เราตำพริกกระเทียมเรานี่แหละค่ะ แบบง่ายๆ นะคะ แบบไม่ให้แห้งจนเกินไปนะคะ จะทำให้แบบหน่อไม้เราสุกด้วยนะคะ แล้วเราก็ชิมรสอีกสักนิดละค่ะ เพื่อแบบความมั่นใจเนาะว่ารสชาติเราเข้มข้นกลมกล่อมดีแล้วอะค่ะ พอเราชิมรสได้เรียบร้อยนะคะ ใบกะเพราค่ะ อย่าลืมนะคะ กลิ่นหอมๆ นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใบกะเพราจะมีกลิ่นหอมฉุนนี่ผัดกับหน่อไม้นี่ สุดยอดเลยล่ะค่ะ น่าทานแล้วก็อร่อยมากๆ ทีเดียวเลยล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ผัดหน่อไม้ดองค่ะ ใส่ลูกชิ้น ใบกะเพราหอมๆ ค่ะ